วันนี้เราก็จะมาสุ่มอีกรอบหนึ่งกันนะครับว่าได้ผลอะไร แป๊บนะ มีผลอะไรขาย เฮ้ย อีซีนี้ไม่ขายอ่ะ ผลอะไรครับผล ผมเห็นนะ เนี่ยผมไปสุ่ม ผมแบบ ไปคิดค้นแบบสูตรสุ่มผลใหม่ๆอ่ะอันนี้ของดี อันนี้ต้องแบบเจาะจงหน่อย ขอผล หลักล้าน หลักล้านนะสุดหล่อ อันนี้อ่ะ อันนี้ต้องพิมพ์อันนี้นะว่า สุดหล่อ เดี๋ยวเขาว่าจะไม่เชื่อเราว่าเราชมเขา เราต้องไปชมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้นะครับ เราก็ต้องไปห้องโดฟาดิ เพราะโดฟามันใช้อะไรนะครับ ใช้อะไร โอ้โคตรเน่า นี่ครับห้องไปห้องโดฟาครับ นี่นะเขาออก3รอบ 1 2นะ เราก็ต้องไปตีโดฟาก่อนนะครับเพื่อได้ของดี ตายนี้ก่อน อ๋อเครื่องที่ได้ เนี่ย โอ้โห เครื่องเน่ายังจะมาเล่นโชว์เขาอีก เครื่องเน่ายังจะมาเล่นโชว์เขาอีกนะ ครับ โดฟ้าก็ไม่เท่าไหร่ เครื่องเน่ายังจะมาเล่นโชว์เขา แต่เราก็ ดูครับ นี่ครับครบ3แล้วครับ พอครบ3ปุ๊บ เอ้ย เอ้า อ๋อ ครบ3ปุ๊บนะครับ แล้วก็จะ เอา ไปตรงนี้นะครับ กระโดดมาตรงนี้ แล้วก็วนรอบคาเฟ่3รอบเนี่ยเขาเรียกว่าสูตร สูตรครับ สูตร เก็บกล่องเก็บกล่องเก็บกล่องหมดเลยครับเก็บกล่องสองกล่องครับเอ้า อะไรเนี่ยโอ้ วาร์ปข้างบนได้ขึ้นไป วาร์ปบนหลังคาได้ขึ้นไปข้างบนเฉย เอาเฮ้ยไม่เก็บให้นะครับ เอาแล้วพี่ไม่เก็บแล้วพี่ไม่เก็บให้ผมหรอครับพี่ โอ้ย มันอยู่ไหนวะ จึ๊บ นี่ไงเก็บละต้องเก็บ3อันนะครับในเนี่ย ไปครับอันนี้ครั้งนี้เราจะ ไม่เข้าไปห้องกบนะครับเพราะว่ามันเกลือเกิน เราจะเข้ามาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ขวาร้ายซ้ายดีเอาไปซ้ายแล้วกัน เนี่ยครับเราจะนั่งแบบชิวๆเหมือนแบบ เราไม่คิดอะไรมากเราก็เล่นหมากฮอตไป สรุปว่า เฮ้ย ฟีนิกซ์ เฮ้ยบอกแล้วครับผล ก็สูตรมันตึงครับน้อง โอ้ยสุดยอดเลยเรา ไม่คิดว่าจะได้ผล เฮ้ยแค่นี้นะครับผมจะไปลงคลิปแล้ว